ครับในช่วงคุยให้เคลียร์ของเราในวันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยนเรศวรซึ่งครั้งนี้เองครับเขาจัดกันเป็นครั้งที่ สามสิบสาม กันแล้วรายละเอียดในการจัดงานปีนี้จะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างกำหนดการจะเป็นวันไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปคุยให้เคลียร์กันกับทางด้านของคณบดีคณะวิทยาศาสตร์นะครับรองศาสตราจารย์ดรสัมฤทธิ์โม้พวงนะครับและก็ทางด้านของคุณธนวันม่วงดีครับหัวหน้างานนโยบายและแผนรวมถึงคุณสุธาทิพย์เกิดดีครับนักประชาสัมพันธ์กันด้วยซึ่งทั้งสามท่านก็อยู่ในรายการของเรากันแล้วนะครับสวัสดีคร
สัวัสดีค
บ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครั่บ
ะ
ก่อนอื่นนะครับถามทางด้านของท่านคณบดีก่อนนะฮะจริงๆแล้วพูดถึงงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างยิ่งใหญ่ที่สุดเลยต้องที่นี่เลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ ตามที่กระทรวง อุดมศึกษาวิทยาศาสตร์และวิจัยนะครับนะ ก็มอบหมายคณะวิทยาศาสตร์จัดงานวิทยาศาสตร์นะครับในพื้นที่รับผิดชอบ เก้าจังหวัดภาคเหนือตอนล่างนะครับ ครับ
ครับผม
ค่ะ
ซึ่งการจัดในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นครั้งที่ สามสิบสาม แล้ว
ครับ
กำหนดการจัดงานในปีนี้วันที่เท่าไหร่อย่างไรบ้างครับ
ครับ ก็จะจัดวันที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เดือนสิงหาคมนี้ครับ
อืม
สาม
ก็สาม
สาม
วันด้วย
วันเลยครับ
วัน
กันค่ะ
สามวันเลยครับ
ครับผมแล้วถามถึงในเรื่องของการจัดงานนะครับจริงๆแล้วเนี่ยในการจัดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์หลักๆเลยเราจัดงานเพื่ออะไรมีวัตถุประสงค์อะไรอย่างไรกันบ้าง
ครับ ในในจุดมุ่งหมายของการจัดนะครับนะ ปีนี้ทางกระทรวง สั้นๆก็คืออวนะครับ ได้กำหนดให้ เยาวชนในส่วนภูมิภาคนะครับ ให้ความสำคัญกับกับส่วนนี้เป็นเป็น เป็นหลักเลยนะครับโดยที่จะ เป็นการพัฒนา เยาวชน ภูมิภาคนะครับให้ก้าวไกลด้วย วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ โดยที่จะเน้นกิจกรรมต่างๆที่ให้สอดคล้องกับ การพัฒนาประเทศนะครับ โดยใช้ บี ซี จี เป็นเป็นตัว ดำเนินการนะครับที่จะให้ความรู้กับ
ครับ
นักเรียนแล้วก็ประชาชนในภาคเหนือตอนล่างนี้ครับ
อืม
ค่ะเพราะฉะนั้นกิจกรรมในปีนี้เนี่ย
ครับ
คนที่จะเข้าร่วมโครงการหรือว่าคนที่เข้าไป ในช่วงของสัปดาห์วิทยาศาสตร์เราจะได้พบกับกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ค่ะ จริงๆแล้วในส่วนของงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์นะคะเราถือได้ว่าเป็นการ Open House เนาะในส่วนของ
อืม
มหาวิทยาลัยนเรศวรเองหรือว่า
ค่ะ
องค์ความรู้ที่ได้จากองค์ความรู้ในส่วนของภูมิภาคภาคเหนือตอนล่างซึ่งเราเนี่ย
ครับ
ไม่ได้จำกัดในส่วนของกลุ่มเป้าหมายที่จะมาเยี่ยมชมงานจริงๆก็คือเราเปิดเป็น Open ให้กับ
ค่ะ
เหมือนที่ท่านอาจารย์คณบดีแจ้งว่าเนื่องจากว่าเราเป็นส่วนภูมิภาคเราก็อยากให้เด็กที่อยู่ในภูมิภาคเนี่ยได้เข้าถึงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นในกลุ่มงาน ส่วนของการจัดนิทรรศการเนี่ยก็จะมีทั้งในเรื่องของกิจกรรมทางวิชาการค่ะ กิจกรรมการแข่งขัน
ค่ะ
อืม
คัดเลือกตัวแทนในระดับภูมิภาคเนี่ยไปแข่งขันในระดับประเทศ อย่างเช่นโครงงานวิทยาศาสตร์ที่
อืม ค่ะ
ที่มีตัวแทนในระดับภูมิภาคไปแข่งขันเป็นตัวแทนประเทศไปแข่งขันในระดับนานาชาติอะไรประมาณนี้ค่ะ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มีนิทรรศการที่ส่งเสริมองค์ความรู้ให้แก่เด็กๆ
อืม
อย่างเช่นการแข่งขันจรวดขวดน้ำเ
ครับ
ค่ะ
ครื่องบินกระดาษพับที่เราเคยเห็นอย่างเช่นน้องหม่องที่ไปแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าครับ
ดีไซน์พวกนี้เราก็จะมีในงานด้วย รวมถึงนิทรรศการทั้งทางศาสตร์ที่เป็นทางทางการแพทย์ ทางวิทย์สุขภาพ ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รวมถึงทางสังคม ทางภาษาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
กิจกรรมพวกนี้เราก็จะมีรวมอยู่ที่ภายในงานตลอดระยะเวลา สิบเจ็ดถึงสิบเก้า สิงหาคมนี้ค่ะ
สามวันที่จะเกิดขึ้นเนี่ย
อืม
ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ครับโดยปกติแล้วผมถามกันนิดนึงครับอ่าน้องๆที่เขาจะเข้ามาเที่ยวเนี่ยเขาต้องมีการติดต่อกันมาก่อนมีการจองคิวจองวันหรืออย่างไรกันบ้างครับถามทางด้านของท่านสุธาทิพย์นะครับที่เป็นนักประชาสัมพันธ์หน่อยครับ
ค่ะสำหรับน้องๆหรือว่าทางโรงเรียนนะคะที่อยากจะมีการเข้าร่วมในการจัดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ในครั้งนี้นะคะก็สามารถนะคะเข้ามาลงทะเบียนนะคะหรือว่ากรอกแบบตอบรับในการเข้าร่วมงานนะคะได้ที่ทางเว็บไซต์ของคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ
ครับ อืมครับผม
หรือว่าติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ ห้า ห้า เก้า หก สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง นะคะที่จะสามารถเข้ามาเยี่ยมชมในการจัดงานของเราได้ค่ะ
แสดงว่าถ้าเกิดเราลงทะเบียนมาจองกันมาก่อนเนี่ยเมื่อมาถึงงานเราจะมีทางนิสิตนักศึกษาเจ้าหน้าที่ที่เหมือนเป็นไกด์ด้วยไหมฮะที่จะพาไปชมงานหรือว่าอย่างไงบ้างไหมครับถ้าเกิดเราจองกันมาก่อนได้สิทธิพิเศษอะไรบ้าง
จริงๆในส่วนของการตอบรับเข้ามาค่ะ ส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะดูเรื่องของ flow
ค่ะ
เรื่องของการเข้างานให้มีความสะดวกสบายมากขึ้น แต่
อืม
อืม
เนื่องจากว่าในส่วนของการชมงานเนี่ยค่ะ เราจะใช้ตัว part ที่เป็นสูจิบัตรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยให้
อืมอืม
บอกเวลาตึกแล้วก็บอกทางเดินทางเชื่อมอะไรเงี้ยค่ะในการเข้าเข้าชมงานได้ด้วยตัวเอง
ค่ะ
แต่ว่าในส่วนของบูธนิทรรศการเองเนี่ยจะมีน้องที่เป็นนิสิตหรือว่าไกด์ประจำบูธที่จะให้องค์ความรู้ของแต่ละบูธนะคะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นการชมงานเนี่ยจะถือได้ว่าเป็นให้เป็นอิสระหรือว่าตามกำหนดการของผู้ที่อยากจะชมแต่ละจุดนะคะ
อืม
เพราะว่าเราเปิด open ทั้งหกตึกพร้อมกันกิจกรรมมันจะเกิดขึ้นพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืมครับ
ลักษณะงานก็จะเป็นไปไปด้วยความตามทัศนะหรือว่าตามอัธยาศัยสำหรับผู้ที่เข้าชมงาน
อ๋อ สนใจเรื่องไหน อยากเรียนรู้เรื่องอะไรก็สามารถที่จะเลือกเองได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วมีเส้นทางบอกอยู่แล้ว
ค่ะ
อย่างนี้การลงทะเบียนเข้ามาเรามีการเอ่อกำหนดหรือว่าจำกัดจำนวนคนเข้าร่วมไหมคะ
เราไม่จำกัดจำนวนคนเข้าร่วมนะคะ เพราะว่าเราสามสิบสามปีที่ผ่านมาค่ะ
ครับ
เราค่อนข้างจะรองรับ
ค่ะ
ได้ในกลุ่มเป้าหมายที่ที่จะเข้ามาแล้วก็ในส่วนของงานเนี่ยปีนี้เราจัดเป็นไฮบริด
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะมีสองส่วนส่วนที่เป็น onsite ที่เข้ามาในบริเวณงานกับส่วนที่ดูจะผ่านทางช่อง
อืมอืม
Channel ออนไลน์
อ
ค่ะ
ค่ะซึ่ง
ืม
คนที่ลงทะเบียนมาก่อนเนี่ยเราก็จะให้สิทธิพิเศษหนึ่งก็คือมีสิทธิ์เข้าร่วมกิจกรรมในการจับของรางวัลของ พรีเมียมของแจกจากผู้สนับสนุน
ครับ
อันดับที่สองก็คือเราจะมีสต็อกสำหรับกลุ่มคนที่อาจจะเป็นกลุ่มที่เป็นเด็กเล็กที่ต้องการไกด์หรือว่าต้องการเด็กที่ช่วยในการ
ค่ะ
ครับครับ
ดูเนี้ยกลุ่มพวกนี้เราจะดูแลเป็นพิเศษ แต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มคนที่เป็น
อืมครับ
โตขึ้นมาหน่อยโรงเรียนมัธยมในระดับตอนปลายอะไรเงี้ยค่ะที่เขามีอิสระทางการดูหรือความสนใจนะเราก็จะให้เป็นตามอัธยาศัยประมาณนี้ค่ะ
ครับ คราวนี้เองเนี่ยหลายท่านที่รับชมรายการของเราอยู่ณตอนนี้นะครับ สนใจครับที่จะมาเที่ยวแต่ก็มีความเป็นห่วงในเรื่องของความปลอดภัยโดยเฉพาะณตอนนี้เนี่ยยังมีสถานการณ์โควิด
ค่ะ
สิบเก้า อยู่ ถามนิดนึงครับว่าเรามีการวางมาตรการตรงนี้เพื่อความปลอดภัยอย่างไรกันบ้างฮะ
ค่ะสำหรับมาตรการนะคะเราก็จะปฏิบัติตามนะคะมาตรการของ ดี เอ็ม เอช ที ที นะคะนั่นก็คืออยากจะให้นะคะผู้ที่เข้าร่วมงานนะคะได้มีการสวมใส่แมสนะคะตลอดระยะเวลาที่เข้าร่วมงานนะคะแล้วก็เราจะมีนะคะจุดวัดอุณหภูมินะคะบริเวณทางเข้างานนะคะรวมถึงเจลแอลกอฮอล์นะคะตามจุดต่างๆไว้บริการค่ะ
อืม อืม ครับผมก็
ค่ะ ปกติแล้วสัปดาห์วิทยาศาสตร์อะอย่างเราเองเป็นศิษย์เก่าอย่างเงี้ยเราจะรู้ว่ามันจะมีความคึกคืนคึกคักมากๆ
ครับ
อย่างปีนี้เองเนี่ยสถานการณ์เริ่มคลี่คลายแล้ว ถามทางด้านของท่านคณบดี ปีนี้จะกลับมาคึกคักเหมือนเดิมหรือยังคะ
ครับ ครับ ในการจัดปีนี้นะครับเราก็ได้เตรียมการไว้อย่างอย่างดียิ่งนะครับนะแล้วก็ได้รับความร่วมมือทั้งภาคเอกชนแล้วก็ ความจริงไม่ใช่คณะวิทยาศาสตร์คณะเดียวนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีคณะอื่นที่มาร่วมจัดด้วยนะครับนะเพราะนั้นสามารถที่จะเข้ามาดูทั้ง ทั้ง ทุกคณะในมหาลัยนะครับนะซึ่งปีนี้ เท่าที่ สมัครมาในการแข่งขันนะครับตั้งแต่อนุบาลจนถึงม.ปลายนะครับ ปีนี้จะมีจำนวนทีมหรือผู้สมัครจะมากกว่าปกติที่ที่เราเคยทำมานะครับ
อืม
ก็คิดว่าจะ
ค่ะ
นักเรียนที่เข้าแข่งขันนี่ค่อนข้างจะเยอะนะครับนะแล้วก็เราก็รับต้อนรับได้ได้ทุกคณะนะครับนะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
ให้คุณธนวันแอบเกริ่นกับคุณผู้ชมหน่อยว่าไฮไลท์ปีนี้มาแล้วจะได้พบอะไร
อ่า
อ่าถ้าเป็นส่วนของ part การแข่งขันเนี่ยเราอาจจะน้องๆที่มาเยี่ยมชมเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าไปมีส่วนมากนักนอกจากดูชมออนไลน์อะค่ะไฮไลท์ปีนี้นอกจากที่ ในส่วนของกิจกรรมการแข่งขันแล้วเนี่ยส่วนของ ทางศูนย์วิทยาศาสตร์ พิษณุโลกค่ะการศึกษาพิษณุโลกเนี่ยก็ได้มีรถนิทรรศการก็จะได้ชมทั้งในส่วนของ
ค่ะ
ดีไซน์ท้องฟ้าจำลองในเรื่องของเทคโนโลยีอวกาศอะไรเงี้ยค่ะส่วนที่เป็นโซนนิทรรศการก็จะมีพวกของเวทีกลางที่เปิดโอกาสให้น้องๆเข้ามาร่วมแสดงความสามารถรวมถึงกิจกรรมการแข่งขันการทดลองระดับอนุบาลซึ่งถือได้ว่าเราเปิดเขาเรียกว่า
อืม
inspiration ให้กับเด็กอนุบาลในการชื่นชอบทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเข้ามาร่วมแสดงค่ะนอกจากนี้ก็จะมีการบรรยายทางวิชาการซึ่งถือได้ว่าเป็นไฮไลท์ที่น้องๆอาจจะได้
อืมครับ
inspiration ในเรื่องของทางความเป็นนักวิทยาศาสตร์กับการใช้ชีวิตใน ยุคปัจจุบันเรื่องของ next normal หรือว่า new normal ค่ะ
อืม
อื
ครับผม
มค่ะ
ครับให้คุณสุธาทิพย์ได้บอกช่องทางออนไลน์หน่อยละกันเนาะว่าสำหรับใครที่ไม่สะดวกที่จะเดินทางมาแต่ปีนี้เรามีการออนไลน์ให้ชมกันด้วยติดตามทางไหนอย่างไรได้บ้างครับ
ค่ะ
ค่ะซึ่งในปีนี้นะคะอย่างที่กล่าวไปข้างต้นว่าการจัดงานสัปดาห์สัปดาห์วิทยาศาสตร์ของเรานะคะก็จะจัดทั้งในรูปแบบ onsite และออนไลน์นะคะสำหรับช่องทางออนไลน์นะคะท่านที่สนใจนะคะก็สามารถรับชมได้ทางเพจ Facebook นะคะ Sci Week เอ็น ยู ค่ะและทางเพจ Facebook นะคะของคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะรวมถึงนะคะอีกช่องทางหนึ่งนะคะก็จะเป็นช่องทางในส่วนของ YouTube Channel นะคะ Sci พี อาร์ นเรศวร University ค่ะ
อ่า
อ่า
ก็สามารถติดตามรับชมได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวให้ทั้งสามท่านเชิญชวนหน่อยละกันเริ่มจากทางท่านคณบดีเลยค่ะ
ครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับนะไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนะนักศึกษาหรือประชาชนทั่วไปด้วยนะครับนะในงานนี้ มีทั้งจัดทางเชิงวิชาการและก็สนุกสนานด้วยนะครับนะ ก็มีทั้ง ในคณะของเรานะครับนะมีภาควิชาต่างๆได้จัดเกมจัดความรู้ต่างๆมีการนำเสนอผลงานของนิสิตด้วยนะครับนะเป็นการวิจัยที่จะให้นักเรียนได้เข้ามาเรียนรู้นะครับนะซึ่งซึ่งก็มีเกมสนุกสนานหลายอย่างนะครับนะสามารถที่เข้าร่วม ดู เข้าร่วม ดำเนินการเกี่ยวกับเล่นเกมต่างๆได้นะครับนะนอกจากนี้ ผู้ที่เข้ามาร่วมนะครับนะสามารถที่จะไปโหลดแล้วก็มีใบ ใบประกาศที่จะให้สำหรับ รับรองว่าเราได้เข้าร่วมกิจกรรมด้วยนะครับ
ครับ
อ๋อผ่านแล้วก็มีใบประกาศรับรองให้ด้วย
ค่ะเป็น
ค่ะ
ครับ
Certificate ออนไลน์ค่ะแต่ว่าในส่วนของผู้ที่จะได้รับการผ่านการเข้าชมงานสัปดาห์วิทย์ประจำปีเนี่ยจะต้องเข้าเยี่ยมชมกิจกรรมใน
ค่ะ
part ของวิชาการแล้วก็กิจกรรมภายในงานจริงๆถึงจะได้รับเกียรติบัตรตรงนั้นนะคะ
อืมครับผม
ก็คือเปิดโอกาสให้น้องๆที่เข้ามาหาความรู้เนี่ยก็ได้รับเกียรติบัตรที่เขาจะได้เป็นความภาคภูมิใจในการเข้าร่วมกิจกรรมครั้งหนึ่งในในรอบปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ครับผมคุณสุธาทิพย์ครับย้ำอีกครั้งหนึ่งครับงานมีวันไหนถึงวันไหนและเริ่มกิจกรรมตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ค่ะสำหรับการจัดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ปีนี้นะคะก็จะจัดขึ้นนะคะในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด นะคะถึง สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะซึ่งจะมีการจัดงานนะคะจะเริ่มนะคะตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะซึ่งถ้าท่านใดนะคะสามารถที่ไม่สะดวกนะคะเข้ามาเยี่ยมชมหรือว่าเข้าร่วมงานนะคะในรูปแบบออนไซต์ได้ที่คณะวิทยาศาสตร์ของเราก็สามารถในรูปแบบรับชมนะคะในสามารถในรูปแบบของออนไลน์ได้ซึ่งก็จะมีการถ่ายทอดสดนะคะตลอดทั้งวันเหมือนกันค่ะ
ครับ อืมครับผม
ซึ่งก็สามารถรับชมได้นะคะ
ครับอ่ะมาร่วมงานกันนะครับกับสัปดาห์วิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรในปีนี้ครั้งที่
ค่ะ
สามสิบสาม กันแล้วนะครับ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ต้องขอบคุณทั้งสามท่านที่มาให้ข้อมูลกับรายการของเราด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดี
ครับ
ขอบคุณค่
ครับสวัสดีครับ
ครับอ่ะ
ะ